เจนเจน Sweetbean คอลเลกชันใหม่มาในธีมคริสต์มาสคือมันน่ารักมาก มันน่าแบบตีก้นมากตอนนี้ ซึ่งนี่ก็เลยเป็นมัชเมลโล่ลูน้อยมุกแดงมากเวอร์เขาก็เลยเอาออกไปหมดเลยค่ะทุกคน จะทำสุ่มในสุ่มในสุ่มอีกทีนึงเฮ้ยแต่ทำไมมันนิ่มๆอ่ะ เฮ้ยทุกคนมันมีอะไรนิ่มๆด้วยอ่ะอีกกล่องอยู่ไหนอ่ะอย่าบอกนะว่ามีอยู่หลังหมวกหมีอ่ะหรืออยู่บนหมวกคนนี้
จู่จ้วบ
16 ธันวาคมนี้เคลียร์คิวให้ว่างพบกับซอฟปอม Official Fan Meet กาลครั้งแรกนะอายุ 11 ขวบรวบรวมทุกความทรงจำตลอด 11 ปีของจักรวาลซอฟปอม พร้อมกิจกรรมสุดพิเศษที่ห้ามพลาดเด็ดขาด เริ่มเปิดขายบัตร 1 ธันวาคมนี้ แล้วเจอกันนะชาวจุ๊บจวบ อ๋อ มันชอบมุม
แฮปปี้เอาหัวเข้ามาในกล้องไหมแฮปปี้กล้องอยู่นี่นะ
แฮปปี้แฮปปี้หน้ามันกลมมากเลย
เหนื่อย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาในธีมคริสต์มาสแล้ว มันใกล้จะถึงแบบเฮ้ยมันปีหนึ่งมันผ่านไปไวเนาะว่าไหมแล้วก็ไม่น่าเชื่อเลยค่ะคุณผู้ชมว่านี่มันจะเป็นการเข้าสู่ช่วงคริสต์มาสครั้งแรกในชีวิตที่เราได้อยู่กับสิ่งที่เป็น เข้าเรื่องเลยละกัน art toy ค่ะทุกคนนะ วันนี้เราจะมายกบล็อกกับ character ที่เราไม่เคยยกบล็อกมาก่อนนั่นก็คือน้อง Sweetbean คอลเลกชันใหม่มาในธีมคริสต์มาสคือมันน่ารักมากใช่ไหมแฮปปี้
พี่สาว
หน้าตาเธอตื่นเต้นมาก นี่คือคอลเลกชันที่แม่เพิ่งเคยแกะเลยถูกต้องไหม ถูกต้อง แล้วรู้ไหมว่าเนี่ยซีรีส์เนี้ยเขามี 9 ตัวแฮปปี้ มันไม่น้อยนะ 9 ตัวเนี้ยถ้าจะตัวใหญ่ก็ได้ เหมือนแฮปปี้ไง
แฮปปี้ไง
ที่เห็นเบาๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชมคะคือทีมงานเรานี่ก็ได้แบบมีความคิดสร้างสรรค์คือเลิศฉ่ำมากเขาบอกว่าโอ้มันจะแบบธีมคอนเซปต์คริสต์มาสใช่ไหมคะพี่ซอฟเราจะมาแกะยกบล็อกธรรมดาทำไม มันก็จะสุ่มๆแล้วมันก็จะแบบโอ้ไม่มันน่ะเขาก็เลยเอาออกไปหมดเลยค่ะทุกคนแล้วก็เพื่อให้แบบดื่มด่ำกับความเป็นแฮปปี้ตื่นเต้นกล่องเปล่า แฮปปี้ตื่นเต้นเหรออ่ะฉันจะเปิดไว้นะวันหนึ่งเผื่อเธอสนใจเธอจะเดินเข้ามานะเพื่อให้ดื่มด่ำความแบบนึกออกปะคอลเลกชันคริสต์มาสเราก็ต้องนึกถึงซันตาคลอสกล่องของขวัญถูกต้องไหมคะทีมงานเราก็เลยจัดกล่องของขวัญใต้ต้นคริสต์มาสให้พวกเราค่ะทุกคนแล้วอย่างที่ซอฟบอกไปเนอะว่ามันคือ9กล่องใช่ไหมทีมงานเราก็เลยแบบจะทำสุ่มในสุ่มในสุ่มอีกทีนึงนะคะเพราะไหนๆแล้วเนี่ยเราปกติสุ่มตามแบบเขาเรียกว่าหลักสูตรกล่องมุมกล่องบุบกล่องกลางกล่องยุบอะไรเป็นหลายสูตรและมันก็ยังไม่เจอตัว secret สักทีนึงเลยเนาะนี่จะเป็นความปรารถนาเดียวในปีนี้เลยว่าขอเถอะนะคะซันตาคลอสถ้าได้ยินอยู่นะคะก็ <laughs> อยากจะยกบล็อกสักบล็อกที่เจอตัว secret นะเพราะฉะนั้นในวันนี้ค่ะเราจะมาแกะ Sweetbean ซีรีส์กันด้วยการสุ่มกล่องของขวัญนะคะที่อยู่ใต้ต้นซันตาคลอสเฮ้ยใต้ต้นคริสต์มาสเด็ให้ดูก่อนนะ9ตัวละครตรงนี้นะ แล้วอยากจะบอกว่าตัวหน้ากล่องเนี้ยไม่ใช่ตัว secret นะทุกคนแต่มันแบบมันเป็นแบบกระดิ่ง ring the bell เงี้ยน่ารักมากเลยแต่ถ้าเกิดคลิปเนี้ยตัว secret ออกแต่ไม่ได้น้องกระดิ่งตัวเนี้ยเศร้านะมันจะดวงไม่เข้าข้างกันขนาดนั้นเลยเหรอเจ้าตัวนี้นะคะ Sweetbean แฟนๆ Sweetbean ใคร love กดบวกหัวใจมาสัก10ดวงในคอมเมนต์อุ้ยเดี๋ยวเขาหาว่าสแปมเอาแบบพอเหมาะสักดวงหนึ่งแล้วกันนะทั้งหมดในนี้มันจะมีอยู่9กล่องใช่ไหมคะที่มีพัสดุแล้วถ้าเกิดหยิบมาไม่มีคือไง game over จบหาจนกว่าจะเจอ เฮ้ยไอ้บางๆแบนๆอย่างเงี้ยเราไม่น่ามีหรอกเป็นไปไม่ได้กล่องนึกออกไหมฉันสุ่ม art toy มาเราต่างก็จะรู้ว่ามันจะต้องมีความหนาประมาณหนึ่งใช่ปะเอาใกล้ๆมือเฮ้ยแต่มันเบามากอย่างนี้ไม่น่าเปิดให้มันรู้แล้วรู้รอดดีกว่าว่าอ๋อ อะไรอย่างเงี้ยไม่น่าจะมีแต่เราจับได้เลยใช่ปะ เฮ้ยอันนี้อย่างเงี้ยน่าจะมีเฮ้ยแต่แล้วมันใกล้มือไปมันดูแบบ อันนี้อาจจะเป็นไปได้ แต่ไอ้เบาๆเนี้ยเรามาเคลียร์ชัดกันก่อนว่าสิ่งอย่างเงี้ยคือมันไม่มีนะ แทน มันไม่มี แฮปปี้เข้าใจกติกาไหมตอนนี้พี่แฮปปี้เข้าใจกติกาใช่ปะหรืออย่างกล่องเนี้ยเราว่าน่าจะมีเพราะว่าดูจากความตื้นหนาตันแล้วเนี่ยมันน่าจะใช่ อะจิ๊บอ้าวไม่ใช่โอ้ตาดีใจนี่มันเป็นตัวที่เราแกะไปแล้วนี่นะทีมงานเราร้ายกาจมากเอาอันนี้เลยใกล้ๆต้นคริสต์มาสมันต้องมีแหละนะหนักมากไม่กล้าเขย่าแรงด้วย1 2 3เจนเจนให้นี่ไงเจอแล้วกล่องที่หนึ่งค่ะทุกคน
แฮปปี้สิ่งนี้เขาเรียกว่าแผ่นรองตัดเธอช่วยขยับขาขึ้นให้หน่อยเธอช่วยขยับขาขึ้นอย่างนั้นล่ะ ขยับนิดนึงนิดนึงนิดนึง ขอบคุณค่ะ
แมวฉันฉลาดกล่องที่หนึ่งเฮ้ยหน้าตาอยู่นะเราไม่รู้เลยว่าตัว secret หน้าตาเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเราจะเน้นแกะไว้ก่อนเธอว่าซันตาคลอสจะแจกดวงให้ฉันบ้างไหม มันต้องสักกล่องนะเอาละนะ1 2 3เฮ้ย อ่ะไม่แน่ใจละอะไรมันจะกลมได้ขนาดนี้ Cinnamon Butter Bake หรอโอ้เราอ่านคอมเมนต์อยู่อันนี้เราปรึกษาหารือกันเลยนะคะอยากให้ทุกคนคอมเมนต์คุยกันคือบางทีเวลาเราแกะเราก็ลุ้นของเราใช่ปะเราก็แบบเฮ้ยมันตัวอะไรอะอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็รู้สึกสนุกด้วยไงแต่บางคนเขาก็มีคอมเมนต์บอกว่าแบบทำไมเราต้อง spoil คือนึกออกไหมว่าเราก็ไม่ได้ตั้งใจ spoil เพราะเราก็ไม่รู้ว่าตัวที่เราแกะได้อะไรแต่เราลุ้นไงแต่มันด้านหลายครั้งอะเราจับปุ๊บแล้วเราดันรู้ถูกตัวว่ามันคือตัวอะไรเลยแบบ
มาเลยดูเรา spoil ไงเอาแบบไหนอยากให้เราแกะ
พูดหรือไม่พูด แต่ว่าขออนุญาตพูดไปก่อนแล้วกันนะคะหรือนี่คือตัวหายากเฮ้ยเดี๋ยวนะ Sweetbean ปกติตัวเขาไม่ได้ใหญ่มากนะอย่างตอนที่เราไปกดตู้ Pop Mart ตู้แรกในไทยที่เราได้มัมมงมัมมี่ก็หัวน้องไม่ใช่ nature น้องไม่ใช่คนหัวใหญ่ตัวใหญ่เธอมันดูไม่เข้าพวกในนั้นเลยอะคนดูดิหัวคือไซส์นี้มันเป็นไปได้เหรอหัวตัวไหนก่อนแล้วเราก็เลยคิดว่าหรือว่าเป็น cream cake roll cream cake roll cream cake roll ค่ะทุกคนคือตัวนี้เราเดานะนี่ ซึ่งถ้าใช่เราจะ Amazing มากว่าหัวน้องคือใหญ่มากเลยนะเป็นซีรีส์ที่คุ้มค่าที่สุดเอาแล้วนะฉีกเลยนะ1 2 3จิ๊ดน ฮะ โอ้ย cinnamon butter baked apple จริงด้วยอาเจนเจนโอ้ my god ตัวใหญ่เวอร์อ๋อโบคือโบตรงนี้ อ๋อ คือเมื่อกี้เราจับอย่างนี้แล้วเรานึกว่าอันนี้คือหัวน้อง จริงๆแล้วมันคืออย่างนี้ โอ้ยน่ารัก เห็นแล้วหิวเลยอะทำไมน้องน่ารักขนาดนี้อะทุกคน ดูดิ น่ารักเนาะ โอเค ตัวที่หนึ่งไหนดูการ์ด
นี่อาเจนเจนโอเค เรียบร้อยละ
ตัวที่หนึ่ง กล่องต่อมาค่ะทุกคน มันอยู่ใน9กล่องเนี่ยแหละ มันต้องมีตัวพลิกๆอยู่ในนี้บ้างอะ มีเสียงกุกแกกกุกแกกอยู่เด้อ
อาเจนเจนอ้าว ไม่มีเหรอ
กล่องโมเด็ม5 port gigabit desktop switcher อันนี้คือ นี่มันของใช้ในสำนักงานพวกเรานี่ หรือมันซูมในกล่อง เฮ้ย มันเนียน นี่ทุกคนข้างในมันเป็นฝุ่ยๆอะนึกออกปะแล้วเมื่อกี้น้องอะโปะอยู่อย่างนี้ โอ้โห ไม่เห็นเลย
หายตัว
กล่องที่2เฮ้ย แน่นอีกแล้วอะแก กล่องนี้มันก็ต้อง secret แล้วปะ ชึบ เฮ้ยทำไมมันดูเหมือนมีตัวออกมาแล้วนะ แต่มันดูหนักอะหรือนี่คือกระดิ่ง ถ้าจับไปมีหูปิ๊กปิ๊กเล็กๆนี่ใช่แน่นอนนี่นะ กระดิ่งกระเดิ่งนี่ เอาละเราดูกันนะ ฮึบ ไม่มีหู เฮ้ยมันมีแขนข้างๆอะเฮ้ยหรือว่าน้องเป็น Winter Marshmallow Winter Marshmallow คือตัวนี้ เพราะดูเป็นตัวเดียวที่มันดูอย่างเงี้ย ลองแกะเลยแล้วกัน Marshmallow แน่เลย Winter Marshmallow เจนเจนหุย ใช่ใช่ไหมเฮ้ยใช่ น่ารักทุกคน
Winter Marshmallow
โอ้ยท่ามันแบบน่ารักมากเลยอะประเด็นคือในรูปเนี่ยน้องดูมีก้านเหมือนแบบก้านเสียบมัชเมลโล่นะ เราต้องดูในนี้ก่อน มี prop จ้า หุยน่ารักอ่ะหุยมีกิมมิกเฮ้ยตัวนี้ก็ดีนะเนี่ยเลิศนะเนี่ยหุยมันหนักมากเลยนะทุกคนนี่มันเป็นส่วนที่แยกมาเพิ่ม Winter Marshmallow จริงๆของแท้จ้าแทนแทน ไหนดูวิธีการคือมันจะต้องมันไม่ได้เป็นการเสียบจริงๆแต่มันจะเป็นแบบแม่เหล็กแบบอุ้ยอุ้ย น้องมันจะบอกว่ามันดูดนะจริงมันดูดมันแบบเฮ้ย อ้าวโอ้ต้องแบบปักจริงแล้วก็อย่าเอียงคือถ้าเอียงปุ๊บแรงโน้มถ่วงน้องสู้ไม่ไหว แต่ว่าน้องก็ดูดจริงนะนี่ไง แล้วส่วนหัวเราก็คือปักไปเหมือนกัน อ่ะได้ยินเสียงปะดังแปะ ซึ่งนี่ก็เลยเป็นมัชเมลโล่อุ้ยน่ารักอะแต่ทำท่าปิ้งไม่ได้นะทำท่าปิ้งปุ๊บน้องแป๊กเลยแบบ <laughs> หูวิธีวางมันก็เลยจะต้องถืออย่างนี้ ตั้งไม่ได้ต้องหาที่ปักแบบพานไหว้ครูอ่ะอาจจะได้เขาเรียกว่าอะไรนะโอเอซิส โอ้ตัวนี้ดูคุ้มเนาะเพิ่ง2ตัวเองนะเราเข้าใจแล้วทำไมซีรีส์เนี้ยมีแค่9ตัวเพราะตัวหนึ่งมันอ้วนมากทุกคนดู1ชิ้นคือ1ตัวมันแบบมันคุ้มมากเลยเนาะคุ้มเหมาะกับการเป็นของขวัญมากตัวมันไม่เล็กไม่ปุกปิกไม่น้อยๆนะคะ กล่องที่3เหลืออีก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12กล่องเหรอเรามี9ในนี้มันจะมีเพียงแค่4กล่องที่ไม่มีเอ๊ะ5กล่องสิที่ไม่มี เฮ้ยอันนี้เบาหวิวเลยอะไม่มีไม่เชื่ออย่าเพิ่งบอกไม่มีอย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นจับแล้วก็อย่าเชื่อต้องกว่าจะเห็นด้วยตาเปล่าแบบทะลุทะลวงออกมาเลยให้รู้กันไปรู้แล้วรู้รอดถึงจะเชื่อนะคะเจนเจนอย่าเชื่อน้ำหนักเฮ้ยมีจริงด้วยเห็นไหมนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าด่วนถอดใจเพราะอะไรก็เป็นไปได้ค่ะทุกคนเฮ้ยมือแม่นเหมือนกันนะเอาจริงแม่นขนาดเนี้ยจริงๆเนาะคือแบบต้องแจก secret แล้วปะเอะอะอ้อนวอนซานตาคลอสอยู่เนี่ยตอนเนี้ยโอ้ยได้อยู่ คือเราอยากรู้ตัว secret เป็นยังไงจะได้แบบเดาน้ำหนักมีลุ้นไหมไงตอนเนี้ยเฮ้ยเห็นเงาตัว secret ละนี่เงาตัว secret มันดูไม่อ้วนแน่นเนาะมันดูบางๆอ่ะโอเคมันดูไม่อ้วนแน่นเนาะแต่เหมือนเราได้ยินทีมงานแอบแบบมุบมิบเมาส์บวกซุบซิบมุบมิบ <laughs> มุบมิบกันว่าแบบถ้าเลือกได้ก็อยากได้เบลตัวหน้ากล่องมากกว่าเหมือน secret ไม่อลังมากหรออลังไหมหรือว่ามันแล้วแต่คนชอบเฉยๆหรอ เอาล่ะชื่อมาดูการตัว secret จะมีฐานมีแท่นเฮ้ยแท่นจะต้องกลมอ่ะไม่กลมเฮ้ยแต่ทำไมมันนิ่มๆอ่ะ เฮ้ยทุกคนมันมีอะไรนิ่มๆด้วยอ่ะนิ่มมากนี่ตัวไหนที่มีอะไรนิ่มหรอในนี้เราดูไม่ออกเลยอ่ะช็อกโกแลตวัฟเฟิลหรอเออเป็นไปได้นะมันคือเชอร์รี่ช็อกโกแลตวัฟเฟิลหรือเปล่ามันคือตัวนี้อันนี้เชอร์รี่ช็อกโกแลตวัฟเฟิลแต่อะไรมันจะนุ่มอ่ะอะไรนิ่มอ่ะเฮ้ยมันนิ่มเหมือนเป็นแบบขน fur อะนึกออกปะมันนิ่มอย่างนั้นเลยนะแกะเลยนะ1 2 3เฮ้ยออกมาเป็นเจน <gasps> ตัวใหญ่มากเชอร์รี่ช็อกโกแลตวัฟเฟิลจริงๆด้วยอุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะกินเลยได้ไหมมันดูอร่อยนะแล้วมันนิ่มอะไรก่อนนะ นิ่มอะไรรู้ไหม กันกระแทก คือเขาอย่างนี้ไงเขากันมาอย่างนี้แต่ว่าเมื่อกี้น้องอ่ะอยู่ในซองแบบนี้ แล้วมันแยกชิ้นแล้วก็แบบเฮ้ยอะไรนิ่มๆอ่ะนะทุกคนลองจับสิ่งเนี้ยผ่าน texture ตรงนี้ดิมันเหมือนเป็นขนขนอะลองส่งกันไปมันเหมือนข้างในเป็น fur ขนอะเออเหมือนขน fur Monster High อะใช่เหมือนปะคือถ้าใครจุ่มไปเปิดมาเจอเหมือนขน fur Monster High ก็มันอาจจะเป็นกันกระแทกอะนะคะทุกคนเอาโดนแกงหนึ่งแต่ว่าเรารู้ได้ว่าเป็นตัวนี้เพราะว่าจับตรงปีกตรงติ่งบนหัวแล้วมันใช่นะคะทุกคนโหตัวใหญ่มากเป็นซีรีส์ที่แบบ โอ้เต็มมือเอาไปวางบนต้นคริสต์มาสคือสวยนะจังหวะเนี้ยจริงดูดิดูสีดิ แต่เราต้องเจาะหัวน้องอะสิถ้าอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าดูสวยไหมสวยกล้องสองสวยไหมคะ สวยโอ้สวยจริงเฮ้ย มันจะไม่ได้ secret หรอตอนนี้ขอความสบายใจขอเจอเบลพัฟก่อนเลยได้ปะแล้วเรื่องอื่นเราค่อยว่ากันเบลพัฟคือตัวหน้ากล่องนะคะเผื่อคุณผู้ชมไม่ทราบนะเบลพัฟ กล่องต่อมาค่ะเราคาใจกับไอ้กล่องที่อยู่หลังสุดที่มันดูยับยับหน่อยอ่ะเป็นไปได้ไหมว่ามันจะเป็นกล่องที่ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นอ่ะลองแล้วกัน ใหญ่จริงโอ้โห กล่องใหญ่มากไหนดูซิกล่องที่มันดูยากที่สุดไกลที่สุดเนี่ยมันต้องมีแล้วแม่น้องอ่ะเฮ้ยมีต้องมีสองกำลังจะพูดเลยอ่ะ เฮ้ยสาบานได้ว่าเมื่อกี้กำลังจะพูดว่าหรือว่ามันจะมีสองกล่องในกล่องเดียวเพราะว่านึกออกปะมันดูแบบยากที่สุดอะมันดูไม่น่าหยิบที่สุดด้วยเอาจริงๆเพราะกล่องมันยับมากลองกอกล้องเลยเมื่อกี้มันเสี้ยววิเดียวแล้วฉันกำลังเปิดแล้วมันก็ต้องมีสองกำลังจะพูดเลยอ่ะเจนเจนมันก็ตันๆอยู่นะ เฮ้ยแต่เนี่ยแน่นมันแน่นทุกอันไม่รู้จะเดาอะไรละเปิดมันเลยแล้วกัน เฮ้ยซองใหญ่อีกแล้วอะ เป็นท่อนๆน่ะวิเราว่าตัวนี้เป็นครีมเค้กโรลแน่เลยอ่ะเจ้าน้องคนแรกที่เราค้างเติ่งกันไว้ว่าแบบคนนี้หรือเปล่า วิเอาวิมันเปิดมาได้เลย <gasps> น่ารักมากเจนเจนโอ้โหมันต้องใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ มันใหญ่มากนะไม่มี prop อื่นอะแต่แบบทุกคน ดูข้างๆดิใหญ่เกินใหญ่จนแบบแทบจะมีน้องสองคนทุกคนดูดิมันใหญ่แบบใหญ่มากแล้วสีคือสวยมากแล้ว ดูก้นมันน่าแบบตีก้นมากตอนนี้น่ารักมากเลยอะขอดื่มด่ำก่อนเธอน่ารักเกินไปนะรู้ตัวไหมเนี่ยแล้วเธอก็หนักมากด้วยโอ้ยนี่ตัวที่4แล้วนะเหลืออีก5ตัว5ตัว to go นี่จะพีคมากนะถ้าที่เหลือไม่เจอแล้วต้องเปิดหมวกหมีแล้วเจออะอย่าบอกนะว่าหมีอยู่หลังหมวกหมีอะพอดกล่องนี้ก่อนเลยไปเปิดหมวกหมีดีกว่ามันยังไงมันขอกับความกระจ่าง อ๋อไม่มี เหลืออยู่บนหมวกคนนี้ อ๋อไม่มี แล้วไปอันนี้ก็แน่นนะแน่นแน่นทุกอันเลยแกะเลยนะจริงๆมีสินค้าชิ้นหนึ่งที่อยากให้ Pop Mart ผลิตคือคัตเตอร์จริงคัตเตอร์สำหรับแกะมันอาจจะแบบไม่ได้ต้องคมมากแล้วมันก็จะมีความแบบคาถาแม่มดน้อยโดเรมีนึกออกป่ะแต่ละคนจะมีธีมตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็น character ไปเลยแล้วก็เป็นคัตเตอร์ที่ออกแบบมาแล้วว่าแบบแกะง่ายและเร็วอะไรก็ได้อะค่ะพร้อมซื้อค่ะ F1 เลยอ่ะ ฮึบ ดีใจแล้วเธอมันชัดมากเลยเธอมันดีอะดูออกไหม ดูออกเลยตัวอะไร เฮ้ยแกะเลยค่ะเชนเชนอุ้ย น่ารักน่ารักน่ารัก โอ้ยเจนเจนอุ้ย คนนี้น่ารักที่สุดเลยทุกคนมันแบบอุ้ย เป็นตัวเดียวที่มีเชือกนะเป็นตัวเดียวที่พร้อมห้อยบนต้นคริสต์มาสที่สุดนะคะแล้วในที่ตกใจกว่าคืออะไรรู้ป่ะ ซองกันความชื้นเท่านี้ ทุกคนซองกันความชื้นใหญ่กว่าตัวน้องของจริงน้องไม่ได้หนักมากนะเบาถ้าเทียบกับคนนี้นะ เห็นปะมันรู้สึกไหมอันเนี้ยหนักมากอันนี้มันจะแบบ เราเป็นพลาสติก ไม่รู้จะบอกยังไงแต่แบบมันน่ารักอะนี่มันต้องมีความแบบหอยๆ ดูดี ดูดีนะ เฮ้ยสวยเธอ แต่ต้องห้ามใครมาเดินชนเฉียวเลยนะ
ชอบตัวเนี้ยฟินละ
เหมือนเขารู้ว่าตัวเนี้ยน่าจะแบบเป็นสิ่งที่คนต้องการแล้วใหม่ปองอ่ะเขาก็เลยทำตัวอื่นมาด้วยเอาไซส์เข้าสู้อ่ะไม่รู้มันดูดิมันแบบเหมือนให้ไปเติมเต็มความฟินในรูปแบบอื่นไปเลยอะไรเงี้ยค่ะเอาจริงๆนะถ้าเขาทำแบบเนี้ยทุกอันแล้วเปลี่ยน character ข้างในจริงๆก็ขายได้นะเราพร้อมซื้อนะลองนึกดูว่าแบบตั้งใจยกบล็อกมาเพื่อมาแต่งต้นคริสต์มาสอ่ะอันนี้เหมือนกันหมดเราก็ซื้อนะอย่าบอกนะจะไปออกกับตัวอื่นเช่นดิมูสกับแพนด้าอะไรอย่างงี้เหมือนเขาได้ยินความคิดฉันแล้วเขาก็แบบมันจะมีหรอว่าเขาไม่เลงทำสิ่งนี้อ่ะแล้วเดี๋ยวก็จะมีแบบรวมตัวอยู่ในกระดิ่งเบลอะไรอย่างงี้หรือเปล่าได้น้องคนนี้ละมือเราก็แม่นเนาะเหลืออีกกี่ตัวเนี่ยมาดูซิว่าวันนี้เราจะแจ็คพอตไหมเราเหลืออีก4ตัว เอากล่องนี้ดีกว่าเฮ้ยเบามากเลยอ่ะมันไม่มีเสียงด้วยอ่ะแต่เราได้เรียนรู้แล้วว่าอย่าเชื่อในสิ่งที่รู้สึก ฮึบ เบาจริงค่ะทุกคนเย็นเย็นมีกระถางต้นไม้หนึ่งอันฉันแม่นไม่ได้ตลอดหรอกเขาดูดีใจมากเลยนะข้างหลังกล้องเนี่ยเพื่อคุณผู้ชมไม่ทราบนะเขาดีใจนะเนี่ยเราขอสิ่งกล่องใหญ่นี้เลยดีกว่าวิ
โอ้มันใหญ่ไปอ่ะ
แต่ก็ต้องแกะดูให้ไม่รู้แล้วรู้รอดไปเลยมันใหญ่ไปจริงด้วยว่ามันเป็นกล่องซ้อนกล่อง ซ้อนอีกชั้นแน่เลยถ้าแสบสุดเลยนะหมายถึงทีมงานเรานะแล้วก็เปิดมาข้างในสุดท้ายไม่มีอะไรเลย เฮ้ยแบบนี่ อันแน่อันแน่ มีจริงด้วย เอาละนะอันแน่แน่โอ้ของจริง ใช่ใช่ ของจริงโอเค ทีมงานเรายังเป็นคนที่น่ารักอยู่แกะเลยแล้วกัน มี prop แยกหรือว่า Red Velvet Cupcake แน่เลยเพราะดูมีถ้วยแยกในการนั่งอ่ะตัวแรกของกล่องเลยนะคะตัวนี้แน่เลยละเดานะเพราะว่าจับได้หูหมีด้วย ในถ้วยใช่ไหมแช่แดม อุ้ยเขาไม่ซองในซองเนาะแน่ๆอุ้ยสีน่ารักมากเลยอะตัวนี้น่ารักแล้วเขาก็เหมือนมี prop มาเพิ่มด้วยนะคะทุกคนหู แจนเดนอุ้ย prop มา2ชิ้นเหมือนมัชเมลโล่เลยชิ้นที่1ค่ะแล้วก็ชิ้นที่2น้องเหมือนขนมปะก็คัพเค้กอะ อุ้ยน่ารักไหม อ๋อชอบโทนสีจังเลยอ่ะ น่ารักเนอะแล้วถ้าเราเอาเค้กออกอย่างงี้ก็ได้นะ โอ้ยก็น่ารักเหมือนกันเฮ้ยแล้วเราเอามัชเมลโล่มาวางได้ไหมนี่ไงทำขนมเค้กเองนะเป็นมัชเมลโล่วางเฮ้ยน่ารักด้วยนะ ดีไปหมดเลย prop เยอะมาก prop แน่นมาก ซีรีส์นี้นะเหมาะกับใครที่แบบเปิดร้านเบเกอรี่ของหวานนะ ต้องมีน้องในครอบครองมากๆเลยแบบประดับร้านได้แล้วเหลืออีก3ตัว
เฮ้ยเราจิบใกล้ๆมือแล้วกันอันเนี้ยมันอาจจะแบนๆแล้วมันพอดีพอดีอะไรอย่างงี้
ทีมงานเราดูมีรถทุกกล่องเลยเราหยิบกล่องอะไรมาก็ดูแบบแต่นี่คือกล่อง เราเตอร์นะคะจริงๆแล้วนี่ก็อาจจะเป็นรูปแบบหนึ่งในการ tie-in นะคะหากคุณมีสินค้าอยากให้แบบว่าสนับสนุนในการทำคอนเทนต์ของช่องซอฟปอมเราก็ยินดีมากเลยค่ะคุณอาจจะได้แบบมีบทบาทมีซีนอะไรแบบนี้นะคะ
ชะเดน มีแต่ไม่ใช่ไงไม่ใช่คอลเลกชันที่ตามหา
ต่อมาค่ะ
อ่ะกล่องเนี้ยไกลๆเนี้ย แล้วว่ามีนะเนี้ยหนึ่งสองสามเจ้
เฮ้ยมันไม่ใช่ตัวนี้แต่หรือจะมีอยู่ตรงนี้ อ่ะโดนหลอกต่อเนื่องอ่ะทีมงานเรามีความสุขมีความสุขดีใจดีใจอย่างนี้เลยนะ Advice เนี่ยแหละที่ฉันเลือกนี่คือ tie-in สั่งด่วนสั่งเร็วสั่ง Advice เฮ้ยเธอฉันดู tie-in ทุกกล่องเลยที่ฉันหยิบขึ้นมานี่มาม่าก็วางอยู่ข้างหลังด้วยเนี่ย จริงๆแล้วนะเป็นคอนเทนต์ที่ดีนะ แล้วว่าต้องมีอ่ะ มันเดี๋ยวเฮ้ยอะไรอ่ะฮะ วอกกี้ทอกกี้หรอไม่น่ามีแค่แต่เปิดดีกว่าเราเป็นคนรู้อะไรต้องรู้ให้สุดสุดจริงไม่มีอะไร <laughs> ตัว secret ออกแน่นอนถ้าอย่างเงี้ยหรือจริงๆไอ้เจ้าจิ๋วที่อยู่ใกล้มือเรามาตลอดเนี่ยแหละเขาเรียกว่าเส้นผมบังภูเขาอะเคยได้ยินสำนวนนี้ไหมมันมีนะมันมี อยู่ที่ว่าจะมีเป็นถูกซีรีส์หรือเปล่า มีของแต่ไม่ใช่
เหนื่อย
กล่องบางๆเนี่ยไม่มีหรอกตัด choice ดีกว่าไหมมันต้องมีความหมายสักอย่างสิที่ทีมงานเราจะวางไว้อะเดี๋ยวฉันคิดมากไป ฉันคิดมากไปจริงด้วย ทุกคนหรือจริงๆแล้วสุดท้ายทุกอย่างอยู่ในกล่องมาม่าแต่เราว่ามาม่ามันเด่นเกินนะเราว่าอยู่ใน carnival นั่นแหละเอาก่อนเล็กใกล้มือก็คือไม่รู้คลิปนี้ tie-in ไปแล้วทั้งหมดกี่แบรนด์นะ มันมีความยุกยุ่ยอะเราว่าต้องมี มันหลอกสองกล่องเลยเหรอใจร้ายอะ เฮ้ยแต่อันนี้ก็ตัดความเป็นไปได้ไม่ได้ปะ ตัด จับละเบาเลยตัดแน่นอนแล้วว่ามาม่า3กล่องเนี่ยเป็นไปได้เฮ้ยทำไมมันเบาวะเดี๋ยวเธอซ่อนที่อื่นอีกจริงๆหมีนั่งทับทุกคนมีพิรุธไปหมดเลยแกะมาม่าก่อนนะ
เฮ้ยเห็น
หนึ่งอันเฮ้ยมี1อันได้ไงอะ7อย่าบอกนะอันนี้มีแต่มันเบานะ8 9เดี๋ยวเราค่อยเคลียร์เราแกะอันนี้ก่อน
ตัวนี้
อ่านชื่อไม่ออก Bouquet de Noël อันนี้เป็นซองเล็กนะคะแกะเลยแล้วกัน1 2 3
เจนเจน
สีคือหนูน้อยมุกแดงมากเวอร์น่ารัก Best Wish วิอยากวางไว้ที่โต๊ะทำงานเลยอะดูแล้วมันดูแบบที่เรียกพรดีๆเดียความมีสีแดงกับสีไม้ๆแบบนี้กับตัวเนี้ย Mistletoe น่ารักที่สุดเลยอะเราเหลืออีก2ตัวนะเราเหลือบ้านกับ hot chocolate และตัวหายาก เฮ้ยเธอมันหายไปไหนอีก2กล่องอะหรือมันอยู่ในกล่องขยะตรงนี้ไม่น่าใช่อะเปิดดูหน่อย เฮ้ กล่องที่เรามองข้ามเบาๆเนี่ยแกะให้มันรู้ๆไปแล้วละกันโอ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไงฮึบฮึบเอ้าก็ไม่มีอ่ะมันก็ไม่มีนะ
เธอนั่งหรือเปล่า เธอกินเข้าไปหรือเปล่า
มันหนักๆด้วยนะ
ใช่เปล่าเฮ้ยใช่
หายไปไหนกล่องอะแกะก่อนแล้วมันจะพีคมากนะถ้ากล่องสุดท้ายที่ฉันเจอคือตัว secret อะทีมงานเราก็ลุ้นด้วย อ๋อ ตกใจหมดเลยถ้าเราแบบไม่ตั้งสติดีๆอะจะเผลอคิดว่าตัว secret ได้เร็วมากเหมือนกันนะตัวนี้น่าจะเป็น hot chocolate แล้วอีกตัวนึงจะเป็นบ้านหรอแล้วเอาแล้ว secret อะ มันเป็นถ้วยๆเหมือนกันคือทุกคนดูดิตัวเงาอะเงาสีดำๆเนี้ยตรงตูดข้างล่างมันก็ดูเป็นแบบเหมือนถ้วยคว่ำๆอะอันนี้ก็ดูไม่ใช่1 2 3เจนเจนอุ้ย น่ารักเป็นแก้วช็อกโกแลตร้อนมันได้ช็อกโกแลตร้อนนะคะซึ่งน่ารักมากเลยอ่ะ เหมือนแบบแช่ออนเซ็นป่ะเอาผ้าขนหนูเปียกๆมาวางบนหัวอย่างนี้ อีกกล่องอยู่ไหนอะ
คำใบ้คือ กล่องใกล้ตัวที่สุด ทั้งคลิป
ทั้งคลิปด้วยเหรอ อยู่ตั้งแต่ต้นด้วยกล่องใต้โต๊ะเหรอ มันจะแยกเฮ้ยจริงปะเนี่ย โอ้โห มันอยู่ใต้โต๊ะจริงๆแล้วประเด็น พี่ต้องทำยังไง ถือให้หน่อยนะคะ
โอเคเจนเจน
มาแล้วโอ้โหกล่องสุดท้ายหนักมากวิเลียมเนี้ย แม่ได้ครบเซตแน่ๆเลยชึบ มันต้องมีสักวันน่ะที่ฉันเหมาบล็อกแล้วก็จะได้ตัว secret แล้วเราก็จะกรี๊ดแตกไปพร้อมกันว่าแบบ <gasps> ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่มีวันนั้นหรอมันมีแค่ไม่ใช่ซีรีส์นี้หรือเปล่าเจอเฟอร์ขนอีกละ <laughs> กันกระแทก อ้าว <laughs> ไม่เมื่อกี้ไม่ได้มองก็คิดว่าจับมาจะเป็นซองแล้ว เอ้า ก็จบเลยเหรอจบแล้วครบเซตด้วย ไม่ทันลุ้นเลย เห็น น้องนอนนะคะน้องก็คงจะแบบนอนในบ้านเนาะอ๋อเราก็วางบ้านอย่างนี้นะคะแล้วเราก็วางน้องเข้าไปอย่างนี้ ก็มี2ชิ้นอยู่ก็คือยังอุตส่าห์แยกตัวน้องออกมาได้ด้วยนะแบบแยกมาได้จริงๆก็เป็นความน่ารักนะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีค่ะว่าเราได้ครบเซตเลยค่ะ เป็นความยินดีที่แบบ มีน้ำตาซ่อนอยู่นิดนึงนะแบบว่าอะไรจะได้อ่ะ สนุกมากนะคะและนี่ก็คือ Sweetbean เซตคริสต์มาส แกะครบแล้วทั้ง 9 ตัวนะก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะคะกับซีรีส์นี้คอลเลกชันนี้ถ้าใครแกะแล้วเจอตัว secret ของคอนี้ก็แท็กกันมาหน่อยนะในไอจง IG อยากเห็นด้วยนะคะจนตอนนี้ยังไม่เห็นเลยแต่เราควร search เลย search เลยแล้วกันอยากรู้ว่า
ตัวเนี้ยเหรอตัวหายากนี่คือตัวหายากเหรอ มันดูไม่ค่อยยากนะ
แต่เราเชื่อว่ามันต้องเป็น feeling ที่ดีบางอย่างสีถ้าเจอจริงๆอะแต่ว่าสีเขาโดดออกมาแบบไม่คุมโทนจากเพื่อนเลยเป็นสีชมพูฉันไม่เข้าใจไม่เป็นไรคอลเลคชันหน้าก็ได้วันนี้สนุกมากค่ะขอบคุณทีมงานนะคะที่สนุกมากับเราด้วยกับทุกอย่างตรงนี้เลยนะคะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะสนุกมากๆช่วยกันสนับสนุนนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจได้ด้วยการกดตามกดไลค์คอมเมนต์แล้วก็กดแชร์นะคะชวนเพื่อนมาดูด้วยกันเยอะๆวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย อุ้ยหูโดโวยวายเหรอ